อื่นไปโรงเรียนพี่น้องน้องทายเช็ดรองเท้าแล้ว ฝนก็เปาะแปะเปาะมากพอเด้รอเด็กน้อยไปโรงเรียนก็ได้ พรุ่งนี้บ่ายสามโมงเด้อจ้ะจะทำคลิปแกงเปอะเด้อ ไปซื้อเห็ดซื้ออ่าอีหยังล่ะ ชะอมมาแล้ว สวัสดีค่ะ ไกลไหม ของ เมนูของคุณมิมี่ แกงเปอะหน่อไม้ เดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายสามโมง วันนี้กิน ผัก ไปก่อน ไปตลาด ไปเจียวมา ก็เลยพรุ่งนี้เดี๋ยวซีเฮ็ดให้ด้วยจ้ะ ไปได้เห็ดนางคว้ามามั้งเห็ดเห็ดนางฟ้าป่ะนางฟ้านั่นแหละ แกงใส่เปอะพรุ่งนี้ หน่อไม้สด ไปหา ใบยะนางอยู่ ผู้ใดมักกินพริกเอ้ยกินผักมันเน็ตบัว เห็นผักแล้วหิวของเห็นหมูเห็นไก่แล้วบ่หิวปันใด ยอดไอ้นั่น เขาเรียกยอดฟักไห่ บ้านเน็ตเรียกยอดฟักไห่เนาะภาคอีสานเรียกอีหยังหลังเนี่ยรูปมันเป็นแบบเนี้ย มักไร แต่ภาคใต้เขาเรียกฟักไห่ ยอดฟักไห่ ขมอำลำอำลำ กินเหมือน เหมือนอะไรอ่ะเขาเรียก ลูกอีหยังอะ มะระขี้นกเออใช่เหมือนกันเลยจ้ะมากับมะระขี้นก แต่บ้านเน็ตเรียกลูกฟักไห่ มะระขี้นกมันจะใหญ่กว่านี้นะแต่อีสานก็จะเรียกมะระขี้นกนั่นแหละสตอ ซื้ออันนั้นมาฝากพ่อใหญ่ สา ขนมสาไอ้นั่น สาคูสอดไส้ ขนมสอดไส้ ไข่เจียว บวกงู พาไปเดินเล่นเหนื่อยนอนแล้วหมด อันหมดแรงแล้ว อ้วนหลาย หมดเรี่ยวหมดแรงนอนแล้ว ได้กินข้าวแล้ว ยอดเขากำลังอวบๆพี่น้องเฮ้ยฟักไห่ ขมอำลำอำลำ คนอีสานมักเอาไปแกงใส่เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่อมหนูหั่นแหม ยอดมันเนาะลูกมันก็อร่อยนะแกงใส่อ่อมหนู ขมอมลมอมลมอมลำ กินบ่เบิดแน่ก็จะไปแช่ตู้เย็นไว้ ไว้กินกับแจ่ว ก็จะกินกับ อะไรนะ แกง แกงอีเป๋อ หน่อไม้พรุ่งนี้นั่นแหละพี่น้อง ตอนเย็น แกงหน่อไม้ใส่ใบย่านางพ่อใหญ่แกกินอยู่แต่แกกินไม่ค่อยแข็ง ถ้าเป็นหน่อไม้ดองแกจะกินแข็งอยู่ แม่ก็เลยจะทำช่วงบ่าย บ่ายสาม แกงอีเปื่อ ไว้กินตอนเย็น ตอนเที่ยงมื้ออื่นเนี่ยที่ผัดสตอให้แกวะ เด็กน้อยไปโรงเรียนแล้ว สองวัน กินผักเยอะๆพี่น้องเอ้ยโรคภัยไข้เจ็บจะได้ไม่ถามหาภูมิต้านทาน เจียวสิบบาทถึง นั่น ปลาร้าสับคั่ว ทรงเครื่องสิบบาท ได้บักหลาย ผู้ใดบ่มักดิบก็ไปคั่วเนาะสุกแต่ Net ชอบกินดิบ สามีบอกมีปัญหาเรื่องกิน ดึกยังเดี๋ยว รู้แล้วซิมบ้าหลุดไปเนี่ยไปหาผู้สาวตั้งแต่พี่น้องเนี่ย มีผู้สาวจอบบึงแล้วไปข้างบนหมู่บ้านใหม่ หมู่บ้านเมืองเอก หลักฐานกองไส้ วันนี้ปล่อยไปก็วิ่งเข้ากองไส้เลย ถึงว่าท้องมีแต่ทราย ซ้ำซ้ำมีผู้สาวแอบมองซ้ำ ป้อม แหวกเข้ามาหรอกแม่ อืม ผู้หมักผู้สาวซ้ำน้อย อายุเจ็ดเดือน ตอนนี้ห้าปีแล้ว แต่ว่าอัน บ่เคยเสีย บริสุทธิ์เทื่อรักเทื่อเด้อสิมบายังบริสุทธิ์ผุดผ่องเด้อพี่น้องยังบ่เคยเสีย อัน บริสุทธิ์ให้ผู้ใดเด้ บ่เคยมีเมีย บอก ไม่เคยมีเมียเลย เก็บกดได้ไหมเราอะ แกเป็น หมาเฒ่าบ่ ลุงยามแกเลยมาบอกว่า เจ้าของหมาเขาถามหา โกลเด้นพันธุ์แท้ ตัวผู้ผสมพันธุ์อยู่ แนทเลยบอกว่าถ้าเขาอยากผสมก็มาคุยกับเน็ต เน็ตบอกเอาเงิน แต่เน็ตเอาลูก ขอลูกตัวหนึ่ง ถ้าผสมไม่ติดมากลับมาผสมใหม่จนติดพุ่นละแต่เน็ตไม่เอาเงิน ขอลูกตัวผู้ตัวหนึ่ง เพราะแม่เน็ตอยากได้ลูกบักซิมบ้า ไปผสมพันธุ์อ่ะ ครั้งละสี่ห้าพันนะพี่น้องบางบางทีผสมครั้งแรกไม่ติด ไปใหม่อีกอ้าวเสียอีก แนทเลยว่า ถ้าเพื่อนอยากมาเบิ่ง โตเริ่มมาเบิ่งก่อนก็มาแต่ตัวเมียน่ะมันต้องอายุปีกว่าถึงจะผสมพันธุ์ได้ แม่บอกว่าไม่ได้คิดค่าอะไรหรอกแต่ถ้าเขามีลูกขอ แค่นั้นแหละ เอาใจซื่อใจแล้วพี่น้อง อยากได้ลูก บ่ขี้มึน โอ้สิมึนคือพ่อมันนี่ล่ะ แม่นบ่ จะดื้อเหมือนพ่อมันเนาะ ซิมบ้าบ่เคยป่วยเด้อพี่น้อง บ่เคยป่วยบ่มีเคยมีโรคบ่มี อันที่ว่า จมูกดาดนั่นบ่ได้ป่วยดอก แค่เขาดื้อขนมันหลุดเฉยๆแต่เขาไม่มีอาการป่วยไม่มีอาการแทรกซ้อนมึนคือเก่า เน็ตเลี้ยงเขา ก็เลี้ยงเหมือนลูกคุณล่ะ อาจจะมีดุมั่ง ด่ามั่งว่าเขาดื้อ ไม่ถามว่าความรักน่ะก็เหมือนลูกคนหนึ่งแต่ละพี่น้องเลี้ยง นอนฟัง ใช่ไหม ดื้อไหม มื้อนี้อ่ะ ก็เลยจัดสองคลิปเต็มๆให้พรซะ มีคนชอบ อิ่ม ฝนตก เราจะใส่กระปุกไว้พี่น้อง อิ่มแล้ว อิ่ม แบบที่นี่อ่ะที่ว่าเนาะจ้ะ ถ้าคุณมินมี่มาเบิงหรือว่าผ่านมาเจอคลิปนี้เนาะพรุ่งนี้บ่ายสาม โมงเนาะจ้ะบ่ายสามโมง บ่ายสามโมงเด้บ่แม่นเก้าโมงเช้าบ่าย อันเข้ามาเบิงเด้อจ้ะซีเฮดคลิป แกงเป๋อเนาะ ที่คุณมิมี่ขอมา ประมาณเดือนกว่าหรือสองเดือนแล้วล่ะ ก็ได้ไปซื้ออัน อะไรอ่ะ อุปกรณ์เครื่องปรุง มาแล้วเนาะจ้ะเมื่ออื่นก็เสีย จากการต้มหน่อไม้ แล้วก็หั่นตะคงตะไคร้ไว้เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็อะไรอ่ะ กลั่นน้ำย่านางไว้เนาะเตรียมแกงเพราะว่าข้าวคั่วข้าวอะไรเนี่ยเน็ตมีแล้วเนาะก็จะเป็นการทำคลิปแกงเป๊ะเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้เน็ตไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า มาฟังเหรอ?